ตอนนั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่งอาพาธด้วยโรคท้องเสียอย่างหนัก จนหมดเรี่ยวแรงต้องนอนอยู่บนที่นอน ที่เปื้อนไปด้วยปัสสาวะและอุจจาระของตน ขณะนั้นพระพุทธเจ้าโดยมีพระอานนท์ตามเสด็จตรวจเยี่ยมเสนาสนะของภิกษุทั้งหลาย ทอดพระเนตรเห็น ภิกษุอาพาธรูปนี้ จึงเสด็จเข้าไปหาแล้วก็ตรัสถามถึงอาการ เมื่อภิกษุรูปนี้กราบทูลตอบพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า ไม่มีภิกษุอื่นมาพยาบาลเธอเลยเหรอ ภิกษุรูปนี้ก็กราบทูลว่าไม่มีพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อไปว่าเพราะเหตุใดเล่าจึงไม่มีภิกษุอื่นมาพยาบาลเธอ ภิกษุรูปนี้กราบทูลว่าข้าแต่พระบรมศาสดาคงเป็นเพราะข้าพระองค์ไม่เคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อใดๆแก่ภิกษุอื่น ก็เลยไม่มีภิกษุอื่นมาพยาบาลข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกพระอานนท์มาสั่งว่าดูก่อนอานนท์เธอจงไปนำน้ำมาเราจะอาบน้ำให้ภิกษุรูปนี้ พระอานนท์รับพระพุทธดำรัสแล้วก็ไปนำน้ำมา จากนั้นพระพุทธเจ้าและพระอานนท์ก็ช่วยกันรดน้ำและเช็ดตัว ทำความสะอาดให้แก่ภิกษุอาพาธรูปนี้ แล้วก็พยุงไปยังที่นอน อีกที่หนึ่งแล้วก็จัดยาระงับอาการท้องเสียให้ เสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงเรียกประชุมภิกษุทั้งหลายแล้วก็ตรัสถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงมีพระพุทธดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารดาบิดาผู้พึงจะพยาบาลพวกเธอก็ไม่มี ถ้าเธอไม่พยาบาลกันเองใครเล่าจะพยาบาล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพยาบาลเราก็พึงพยาบาลภิกษุที่อาพาธเถิด ภิกษุผู้อื่นผู้เป็นอุปัชฌายะอาจารย์ สัทธิวิหาริก อัตเตวาสิก ภิกษุผู้ร่วมอุปัชฌายะหรือภิกษุผู้ร่วมอาจารย์โดยลำดับของภิกษุที่อาพาธ พึงพยาบาลภิกษุที่อาพาธนั้น หากภิกษุที่อาพาธไม่มีภิกษุอื่นดังกล่าวที่จะมาพยาบาลได้ก็เป็นหน้าที่ของหมู่สงฆ์ที่จะพึงพยาบาล